ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมา สอนวิธีการใช้งานนะครับ การตั้งนะฮะอุณหภูมิของตัว Temp คุณ Control รุ่น C100 นะครับ ตอนแรกบางทีลูกค้าสงสัยว่าตัวนี้มันตั้งสูงสุดอุณหภูมิได้ถึงเท่าไหร่นะฮะตอนนี้เราดูในส่วนของ Type K นะครับการตั้งอุณหภูมิก็คือการเราจะเซตนะฮะตั้งไม่ยากครับเราจะกดแค่ปุ่มเซตนะฮะ แล้วตัวเลขจะกระพริบนะฮะ4หลักใช่ไหมครับเราจะตั้งที่อุณหภูมิสูงสุดเราก็เลื่อนมานะฮะที่สุดเลยนะฮะซ้ายมือนะครับแล้วเราก็ตั้งสูงสุดเนี่ยตัวนี้มันจะลงไม่ได้ละนะฮะ สูงสุดได้ 1,200 องศานะครับ นะฮะ ตั้งไม่ได้ละนะครับก็คือ maximum สำหรับ Type K เลยสำหรับเครื่องรุ่น C100 ได้ 1,200 องศา C นะฮะ ทีนี้เรามาลอง test จริงนะฮะว่า ไอตัว อุณหภูมิที่ได้ที่ตั้งไว้เนี่ยมันจะ สามารถรับค่า 1,100 องศาได้ 1,200 องศาได้หรือเปล่านะฮะมาดูนะครับ นะอุณหภูมิค่อยๆขึ้นนะฮะ300แล้วครับ400แล้วครับ700นะครับ800นะครับ จนแดงนะฮะตัวเทมแดงแล้วแดงมากแล้ว นะฮะก็เซตได้นะครับแต่ตัวนี้มันเทสจากไฟแช็กนะครับ มันจะไม่ถึงนะฮะมันได้ประมาณ700องศา C นะครับ โดยประมาณนะครับ โอเคนะครับยังไงขอจบนะการสาธิตตัวเครื่องไว้แค่นี้นะครับ ครับผมขอบคุณครับ